ผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SIAMSOUL thirteen TV ทีวีสำหรับคนประสาท วันนี้พวกเราอยู่ที่ เกาะล้านพัทยาหรือเรียกง่ายๆว่า แคลิฟอร์เนีย ชาวเม็กซิกันของเราวันนี้อาจจะแต่งตัวหลุดโลกไปนิดนึงครับ ว่า มาตกปลากันจะแต่งแบบหาพ่อมึงเหรอ นะครับ ตอนนี้ผมกำลังมัดเบ็ดอยู่นะครับ ปลาที่เรากำลังจะเอาขึ้นปลาทูน่า
ปลาแซลมอนเนี่ย
ปลาแซลมอน
ปลาชะโด
ปลาชะโด เฮ้ย
ปลากระโห้โต้คลื่น
เฮ้ยสนใจคนหน่อย สนใจคนหน่อย
ปลากระโห้นะครับผมตกกุ้งมังกร แล้วก็ฉลามหัวค้อนครับผม อ่า
เราก็จะทำการตกปลาฉลามขาว กุ้งมังกร ปลากระโหโตขึ้น ปลาบึก
ปลาบึกได้แล้วสองตัว
ปลา ตอนนี้ปลาบึกได้ตัวเท่าแข้งนะครับ ตัวเท่าแข้งปลาวาฬสองตัว แล้วต่อไปเราก็จะรอบนี้เราจะเอาปู มาดากัสการ์
ปูลังกา
แล้ว แล้วก็จะตก
กุ้งมังกร
กุ้งมังกรเราจะเราจะตกปลานีโม่นะครับ ที่อยู่ใน หนังของ วอลต์ดิสนีย์ ครับพี่ไอพี่ไอวันนี้พี่ไอจะตกที่อะไรบ้างครับ
อะไรครับ
พี่ไอจะตกอะไรบ้างครับ
ปลาวันนี้ผมมาตกปลาช่อนครับ
ผมมาตกยังแคลิฟอร์เนียเหรอ
มาตกปลาช่อนที่แคลิฟอร์เนีย
ตอนนี้นะครับที่แคลิฟอร์เนีย อากาศเย็นมากครับ น้ำตาไหลเต็มหัวเหม่งเลย นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเราทริปรับน้องของเราก็ ใกล้จะจบลงแล้วนะครับทริปต่อไปที่เราจะไปกันก็คือ สงกรานต์นะครับ สงกรานต์ข้อห้ามเยอะครับ คุณย่ามหาพ่อไงครับไอ้ซ่าน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตกปลาตัวใหญ่ได้เราตก ปลาวาฬสีน้ำเงินได้เมื่อไหร่เราจะ ติดต่อไปอีกทีนะครับ ให้คุณคอยดูว่าพวกเราจะตกปลาที่อะไรกันได้บ้าง
นางเงือกนะ ตัวนางเงือกดีกว่า
ตกน้ำเงือกก็แล้วกันครับ
นางเงือกดีกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ